สวัสดีครับผม GT กอล์ฟตะวันนะวันนี้จะพาพี่ๆนะครับทุกคนนะดูในรถของไทเทเนียมนะ Everest Titanium 4x2 นะว่ามีการแต่งแบบไหนอะไรกันบ้างนะครับส่วนพี่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของก๊อฟนะก็กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับส่วนพี่ๆที่จะซื้อรถนะโทรเบอร์ด้านล่างตัวนี้ได้เลยนะครับเอามาดูกันนะครับตัวนี้เป็นไทเทเนียม 4x2 นั่นเองหรือไทเทเนียมขับ2นะครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะได้เป็นเทอร์โบคู่นะพี่ๆนะ ได้เป็นเทอร์โบคู่ 2 ลูก ตัวเล็ก 1 ลูก ตัวใหญ่ 1 ลูก ทำงานที่รอบเครื่องต่างกันนะกำลังแรงม้าให้อยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดได้ไปสูงถึง 500 นิวตันเมตร และเป็นแบบ flat torque ด้วยนะครับก็คือตั้งแต่ 1,300 รอบจนถึง 2,300 รอบนั่นเองนะครับ มีช่วง flat torque ยาวๆ 1,000 รอบเลยนะทำให้อัตราเร่งแซงต่างๆนะครับต่อเนื่องมากขึ้นนั่นเองนะ ตัวเครื่องยนต์ของเขาในตัวบล็อกของ Panther นะครับคุณผู้ชมจะได้ในเรื่องของพัดลมหม้อน้ำที่เป็นไฟฟ้านั่นเองพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าข้อดีเลยนะครับรถมันลดภาระกำลังเครื่องยนต์เพราะไม่มีสายพานไฮดรอลิกเกี่ยวโยงไปนะครับทำให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีขึ้น เสียงเครื่องยนต์เบาลงนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งใน รถ segment แบบนี้มีแค่ฟอร์ดเท่านั้นที่ให้พัดลมหม้อน้ำด้านหน้าที่เป็นไฟฟ้านะในราคาเท่านี้นะก็วงเล็บเลยนะครับพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้านะพอได้ไปข้อดีของเขาคือการระบายความร้อนที่ต่อเนื่องทุกย่านความเร็ว ไม่ว่ารถจะจอดหยุดนิ่งเคลื่อนตัวช้าหรือเคลื่อนตัวเร็วนะครับพัดลมจะถูกสั่งงานด้วยตัว thermo นะครับตัวเทอร์โมมิเตอร์นะแล้วก็ตัว รีเลย์นะครับในการปรับสวิตช์ความแรงของตัวพัดลมนะให้มันเหมาะสมกับความร้อนที่เกิดในห้องเครื่องนั่นเองนะฮะนี่คือสิ่งที่ได้ไปนะซึ่งแบบนี้เนี่ยพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าได้อยู่ในรถหรูรถแข่งต่างๆนะซึ่งตัวนี้ก็อยู่ในรุ่นของ Everest Titanium ด้วยนะครับมาถึงตัวแบตเตอรี่ได้เป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดนะปัจจุบันนะครับชนิดของเขาคือชนิด AGM แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ80 แอมป์800 CCA นะ CCA สูง 800 CCA ช่วยในการสตาร์ทให้มันสตาร์ทเครื่องได้ง่ายมากขึ้น ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นแบบไหนโดยเฉพาะสภาพอากาศหนาวนะครับ CCA ยิ่งเยอะการสตาร์ทรถต่างๆนะครับก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วแบตเตอรี่ชนิด AGM เนี่ยมันจ่ายไฟได้นิ่งได้เสถียรมากๆ เหมาะกับรถที่มีระบบไฟเยอะๆ อย่าง Everest Titanium คันนี้นะฮะก็จัดเบรกตัวท็อปให้เลยนะฮะแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยขนาดใหญ่นะแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แบบนี้ก็คู่กับตัวไดชาร์จนะไดชาร์จของ Ford เนี่ยให้ถึงขนาด 250 แอมป์เลยนะครับเรียกว่าให้มาที่ขนาดใหญ่มากๆ เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่องของการจัดวางห้องเครื่องเนี่ยจะอยู่ถ้ามองไปห้องเครื่องจะดูโล่งนะแต่ว่าตัวเครื่องยนต์ต่างๆ จะถูกวางไว้ตรงกลางแล้วก็ชิดตัว body มากขึ้นนะทำให้ตัวรถเนี่ยการขับขี่มันเกิดความสมมาตรนะครับการสมดุลแล้วก็การขับขี่ที่ดีมากขึ้น รวมถึงป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุที่มีการชนด้วยนะครับมันจะมีคานแข็งนะรอบข้างเลยด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวานะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับเวลารถชนขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่ไปชนถึงตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับลดการเสียหายของตัวเครื่องยนต์นี่คือการออกแบบที่ฟอร์ดให้มานะรวมถึงถ้านะครับคุณผู้ชมมองไปนะครับจะเห็นว่าท่อแอร์เนี่ยมันจะไม่ถูกโยงไปโยงมาระหว่างในห้องเครื่องยนต์แล้วกันมันถูกแบ่งโซนไว้นะครับการที่แบ่งโซนไว้แบบนี้ในรถของ Ford นะทำให้ รถยนต์ Ford นะครับเป็นรถที่ปรับอุณหภูมิได้ต่ำที่สุดเลยถึง 15.5 องศานะคุณผู้ชมลองไปเปิดรถของคุณผู้ชมดูนะครับถ้ามันมีเขาเรียกว่าอุณหภูมิที่เป็นดิจิตอลบอกเนี่ยมันจะปรับได้อยู่ประมาณสัก 18 หรือ 18.5 แต่ Ford ได้ 15.5 องศานะครับสาเหตุมันเกิดจากการวางท่อแอร์ที่แยกโซนฝั่งที่กำเนิดความเย็นกับตัวที่เกิดความร้อนอย่างชัดเจนนั่นเองนะฝั่งที่เกิดความร้อนก็ได้อยู่ฝั่งด้านซ้ายของตัวเครื่องหรือว่าฝั่งผู้ขับขี่นั่นเองนะครับเนี่ยพวกเทอร์โบลูกเล็กลูกใหญ่นะครับหม้อระบายความร้อนนะครับหม้อน้ำหล่อเย็นต่างๆนี่ก็ได้อยู่ฝั่งนี้นะฮะแยกโซนกันชัดเจนแล้วก็การที่แยกโซนกันชัดเจนกับวัสดุที่ใส่ไว้แบบนี้นะครับเป็นแบบกึ่งโปร่งใสนะทำให้การสังเกตในการเดินทางไกลนะครับคุณผู้ชมจะออกต่างจังหวัดเปิดฝากระโปรงทีเดียวรู้เรื่องเลยว่าหม้อน้ำเนี่ยมันระดับปกติไหมนะครับมันจะมีบอกเลยไม่ต่ำมิลนะครับไม่เกินจุด mark นี่คือระดับปกติของเขานะน้ำมันเบรกก็เช่นการใช้เป็น dot four แล้วก็ตัวเห็นตัวนี้ปั๊มเบรกไม่ใช่เป็นปั๊มหม้อลมแล้วนะรุ่นนี้ได้เป็นปั๊มเบรกไฟฟ้าซึ่งจะแยกจับเซ็นเซอร์แต่ละล้อเลยนะครับเนี่ยมีสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีแดงเนี่ยการจ่ายน้ำมันเบรกไปที่แต่ละล้อเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับปรับให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ณปัจจุบันแบบเรียลไทม์ทำให้การเบรกต่างๆปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี่คือเรื่องของตัวห้องเครื่องของเขาแล้วก็ระบบต่างๆที่ให้ไปในรุ่นไทเทเนียมนะครับขับ2นั่นเองนะ จุดต่อไปนะครับที่ก๊อฟจะพาดูกันก็เป็นเรื่องของรายละเอียดการตกแต่งนั่นเองนะฮะ มองมาที่ตัวรถนะภาพกว้างๆแบบนี้นะครับนี่คือการตกแต่งสไตล์แพนด้ารถเดิมของเขาเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะแล้วก็ทำการแต่งแพนด้าเข้าไปนะครับเริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนนะกระจังหน้าตัวนี้ใช้เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับ Victor เวอร์ชัน2หรือ Victor V2 นั่นเองนะฮะแล้วก็ไฟสิวนะด้านหน้าเนี่ยเป็นสีขาว 3 จุดนะครับใส่ตัวม้ามัสแตงสีโครเมียมเข้าไปนะในตำแหน่งของกล้อง 360 หน้ารถอยู่ในตำแหน่งเดิมชุดแต่งได้ทำการเว้าเพื่อติดตั้งนะเพื่อติดตั้งให้เหมาะกับอุปกรณ์เดิมของตัวรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าของตัวกระจังก็จะมีไฟหรี่นะสี่เหลี่ยมให้ฝั่งละ2จุดนะครับตัวไฟตัวรถเด่นจะเป็น Daytime C Cam ให้ด้วยนะเดี๋ยวก็เปิดตัวไฟให้ดูนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยเวลามันติดแล้วนะครับจะมีความสวยงามเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะ เวลาติดก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะเห็นไหมไฟสิวสีขาว3จุดนะไฟหรี่สี่เหลี่ยมนะสองฝั่งกับไฟ Daytime C Cam แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าการสื่อของตัวชุดแต่งเนี่ยก็จะให้ความดูสปอร์ตนะทะมัดทะแมงมากขึ้นนั่นเองนะในเรื่องของชุดแต่งส่วนฟังก์ชันในเรื่องของไฟหน้านะตัวนี้เป็นไฟหน้า LED อยู่แล้วได้เป็นไฟ LED นะระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติมีให้นะครับแล้วก็ระเบิดวะ แล้วก็ระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติของตัวรถมีให้นะในการใช้งานของตัวไฟตัวนี้นะครับด้านล่างตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกเนี่ยเลนเป็น LED นะสีขาวเหมือนกันด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด4จุดนะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยก็จะตรวจจับนะการชนด้านหน้าแน่นอนนะครับตรวจจับระยะด้านหน้านะครับแล้วก็มีระบบช่วยเบรกนะด้านหน้าเพิ่มเติมระบบตรวจจับคนเดินถนนเข้ามาด้วยนะครับถัดลงมาจากตัวกรอบป้าย ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์หน้ารถนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันจะทำงานคู่กับกล้องที่ตัวกระจกด้านบนนะเขาเรียกว่าตัวกล้อง ADAS นั่นเองนะครับมันจะทำงานตรงไหนบ้างนะก็คือคุมรถให้อยู่ในเลนนั่นเองนะครับคุมรถให้อยู่ในเลนคุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนป้องกันรถออกนอกเลนนะครับตัวนี้ก็จะทำงานคู่กันกับระบบ Adaptive Cruise Control หรือระบบช่วยขับขี่นะที่ล็อกความเร็วแบบแปรผันเป็น Stop and Go ถึงจุดหยุดนิ่งนะฮะก็จะทำงานคู่กันในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์แล้วก็ตัวกล้องนั่นเองนะครับที่ทำงานคู่กันในระบบตรงนี้นะทำให้ ฟังก์ชันในการใช้งานของรถ Ford ในระบบที่ก๊อฟบอกไปเนี่ยทำงานได้แม่นยำมากขึ้นทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะฝนตกหนักหรือว่ามีหมอกลงหนาๆฟังก์ชันพวกนี้ยังคงทำงานได้อย่างต่อเนื่องจากการทำงานคู่กัน2ระบบแบบนี้นะซึ่งโดยรถส่วนใหญ่ที่ให้ระบบนี้มาจะไม่มีกล่องเรดาร์แบบของ Ford นะจะให้มาจากกล้อง ADAS งั้นพวกนั้นจะเจอปัญหาในกรณีที่หมอกลงจัดๆฝนตกหนักๆนะครับกล้อง ADAS มันจะใช้งานไม่ได้แต่ของ Ford ยังคงทำงานได้นะพี่ก็เปิดระบบช่วยขับไปเลยนะครับเกิดเหตุอุบัติเหตุในที่สายตาเรามองไม่เห็นนะครับระบบก็จะช่วยเบรกให้นะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับตอนนี้ที่ฟังก์ชันมีให้นะมาดูเรื่องชุดแต่งนะครับในการอัปเกรดด้านข้างกันบ้างนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้นะคันนี้แต่งเป็น ซุ้มล้อแบบหยักนะแบบหยักแบบฟันเฟืองขนาด4นิ้วแบบดำเงาเพื่อให้เข้าเซ็ตความเป็นแพนด้าที่เลือกลงมานะครับแล้วก็ความสูงของตัวรถน่ะแน่นอนมันต่ำลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวรถถูกโหลดลงอีก2นิ้วนะครับจากชุดโหลดของ Profender OEM 2.5 นะชุดโหลดคือมันเป็นเซ็ตจริงๆนะมันมีเบรก4ต้นนะครับปีกนกปรับองศานะครับสตั๊ดปรับระยะ sway bar ลูกหมากกันโคลงนะครับโช้ค4ต้นก็จะมีตัว sub tank นะแยกมาปรับได้อีก8ระดับนะตัวนี้นะครับเลือกนุ่มเลือกแข็งได้เลยนะครับ4ต้นมีตัว sub tank มาให้ทั้งหมดนะก็พอโหลดลงมาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะก็ทำให้การขับขี่นะครับทำให้การขับขี่ที่ความเร็วสูงนะมันขับขี่ได้ดีมากขึ้นนะสายมุดสายปาดนะครับเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงพอรถที่มีจุดศูนย์ถ่วงที่มันต่ำลงเนี่ยก็ทำให้การขับขี่มันสนุกแล้วก็มีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนล้อของล้อกับยางนะตัวนี้ขนาดมันเท่าเดิมจากโรงงานนะแต่เปลี่ยนชนิดของล้อนะครับเป็น20 นิ้วก้านตัว Y ของแวมไพร์ล้อ Flow Forming คือล้อแบบเบาเขาเรียกว่าล้อเบาจับคู่กับยาง Toyo AT นะครับน้ำหนักโดยรวมของตัวยางกับล้อเนี่ยมันจะเบากว่าล้อที่มาจากโรงงานนะครับพอล้อกับยางที่มันเบากว่าเนี่ยนะครับแรงกระแทกต่างๆเนี่ยที่มันจะสะเทือนไปสู่ตัวโช้คมันก็น้อยลงนะครับทำให้ตัวโช้คมันทำงานได้ firm มากขึ้นนะลดภาระในการทำงานของตัวช่วงล่างด้วยการเปลี่ยนล้อและยางที่เป็นแบบนี้เข้าไปนะครับซีรีส์ยางก็เป็น 275 55 R 20 หน้ายาง 275 แก้ม 55 นะครับหน้ายางกว้างขึ้นกว่าเดิมก็ยึดเกาะมากขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะว่าพื้นที่ในการ จับกับถนนของตัวยางเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแก้ม 55 ยังคงให้ความนุ่มนวลอยู่ แล้วก็ลายยางที่เป็น AT ก็เพิ่มความเป็นออฟโรดเข้าไปนะครับในการขับขี่ในลักษณะที่เป็นทางออฟโรดได้มากกว่ายางเดิมที่การติดรถนั่นเองนะฮะมาถึงตัวเบรกกันนะครับคุณผู้ชมเบรกเนี่ยใช้เป็นเบรก custom Brembo 21Z นะครับตัวปั๊มเนี่ยเลือกเป็นสีเขียวมะนาวนะครับปั๊มหน้าเป็น 6 pot นะครับจาน 410 high carbon เซาะล่องนะจับคู่กับตัว hub สีทองนะมีความสปอร์ตมีความหรูหราเพิ่มมาในตัวจานขนาด 410 พร้อมเซาะร่องเนี่ยช่วยในเรื่องของกวาดเศษผ้าเบรกต่างๆฝุ่นผ้าเบรกนะทำความสะอาดได้ดีมากขึ้นรวมถึงการระบายความร้อนด้วยนะครับไอตัวร่องลายของตัวจานเนี่ยมันจะช่วยหมุนอากาศที่อยู่ในปั๊มเนี่ยระบายความร้อนได้เร็วมากขึ้นนะครับบวกกับเบรกหน้าที่เป็น 6 pot มันจะเป็นลูกสูบนะจับกันเนี่ย2 4 6แต่เวลาจับเนี่ยมันจะจับทีละอันนะจับตัวจานนะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าพอมันจับแบบนี้นะทำให้การเบรกต่างๆเนี่ยมันนุ่มนวลมากขึ้นหัวมันไม่ทิ่มนะครับระยะเบรกที่สั้นลงการขับขี่ที่ความเร็วสูงจับคู่กับตัวเบรกแบบนี้จึงมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับนี่คือชุดอัปเกรดนะเจ๋งๆตัวหนึ่งเลยนะถ้าเรียกรวมๆกันตัวนี้ก็เรียกว่าสุลต่านนะเพราะเซตนี้ใช้เงินหลายบาทนะครับในการตกแต่งนั่นเองนะครับแล้วก็ performance ที่ได้มากขึ้นด้วยนะครับ จุดแต่งอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็ลงรายละเอียดให้ จุดแต่งอื่นตัวนี้ทำแพนด้าเต็มระบบเลยก็คือกระจกด้วยนะครับกระจกเดิมของรุ่นไทเทเนียมมันเป็นสีโครเมียมอันนี้ก็ wrap ไปสติกเกอร์สีดำเงานะครับ wrap เก็บไปแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยมีฟังก์ชันด้วยนะกล้อง 360 นะครับเรื่องของไฟส่องนะครับใต้กระจกมีให้นะครับตรงนี้นะมีให้เรียบร้อยแล้วก็เตือนรถในจุดอับสายตานะตัว blind spot นะครับก็จะมีให้ใช้งานด้วยนะครับฟังก์ชันความปลอดภัยครบนะสิ่งอำนวยความสะดวกสบายมีให้ในรุ่นไทเทเนียมแบบนี้นะครับตัวมือเปิดก็มีการ wrap นะเก็บจากสีโครเมียมนะครับเป็นสีดำเงาใส่เบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำเงาเข้าไปแล้วก็ตัวคิ้วขอบกระจกเนี่ยจากโครเมียมก็ wrap เก็บเป็นสีดำเงาทั้งคันเลยนะก็คือครึ่งคันเนี่ยเก็บสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับให้ feel ที่สวยงามนะสไตล์แพนด้าแล้วก็เป็นรถซิ่งรถสปอร์ตในตัวนะครับอัปเกรดช่วงล่างอัปเกรดชุดเบรกไปแบบนี้นะเอาไปขับมันๆได้อย่างมั่นใจเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายตัวรถนะเพิ่ม ความหล่อนะด้วยชุดไฟท้ายที่กำลังฮิตณตอนนี้เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เรียกว่าชุดคาดท้ายคาเยนบวกไฟท้ายเอเวอเรสต์แบบมีไฟนั่นเองนะครับ นี่คือชุดคาดไฟท้ายที่ฮิตตอนนี้เลยนะเพราะว่าเป็นทรงคาเยนนะครับคาดมากับจับคู่กับตัวไฟ signature ของตัวรถฟอร์ดอยู่แล้วแล้วไอ้ตัวคำว่าเอเวอเรสต์เนี่ยมันจะติดไฟนะเวลาเบรกนะครับมันจะขึ้นสีแดงเวลาถอยมันจะขึ้นเป็นสีขาวนะ แต่ขับปกติมันจะไม่ติดไฟนะก็ทำให้การขับขี่เนี่ยไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับเวลาเบรกก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้เวลาถอยจะเป็นสีขาวนะแต่ก็ไม่ได้ถอยรถมันก็ไม่ติดนะครับ นี่คือชุดท้ายของเขานั่นเองนะส่วนฝากระโปรงด้านท้ายในรุ่นตัวไทเทเนียมได้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะผ่านตัวกดผ่านการเปิดตรงพวงมาลัยนะจะมีชุดหนึ่งแล้วก็ผ่านตัวรีโมทนะครับสั่งได้ ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งเบาะตอน3เนี่ยมันปรับเป็นไฟฟ้านะมันจะมีตัว L ตัว R ตรงนี้ให้ปรับนะฮะแต่นี้มันวางชุดเบรกเดิมตัวรถอยู่นะครับ เนี่ยเป็นเรียกว่า segment เดียวแล้วกันนะครับที่เบาะตอน3ในรถ SUV PPV ไซส์ใหญ่แบบนี้ที่ปรับเป็นไฟฟ้าในราคาคันนี้นะครับอยู่ที่1,700,000นะ 1,764,000 บาทนะฮะกับรถแบบนี้ที่ได้ฟังก์ชันครบๆไปนะฮะส่วนตัว ช่วงล่างด้านท้ายเนี่ยของรถ Everest เนี่ยเขาเรียกว่า Watt Link นะ Watt Link ไฟฟ้า 5 แกนเขาเรียกว่าเป็น top in class ใน segment นี้อยู่แล้วนะครับพวกเบนซ์พวก BM เขาก็ใช้แบบนี้อยู่ในรถ Ford ด้วยใส่แบบนี้มันแก้ปัญหาอะไรนะครับในรถ PPV มันจะแก้ปัญหาเรื่องของคานแข็งไปเลยพอคานแข็งมันถูกแก้ด้วยช่วงล่าง Watt Link ไฟฟ้าทำให้เบาะตอน 3 เบาะตอน 2 สามารถนั่งได้จริงไม่เวียนหัวนะครับ feel เหมือนนั่งรถ SUV เหมือนนั่งรถเก๋งถูกแก้แล้วจบแล้วด้วย Watt Link ไฟฟ้าตัวนี้นะเรียกว่าซื้อ Everest ไป feel เหมือนรถหรูนะครับในราคาที่ย่อมเยาวกว่าครึ่งนึงอ่ะนะตัวนี้1.7 ล้านถ้าไปซื้อ segment พวกนั้นพี่ต้องมีจ่าย4ล้านถึง5ล้านเพื่อสเปครถแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูภายในกันนะความหรูหรายังไม่จบนะ ภายในตัวรถพี่จะได้เบาะคู่หน้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะภายในเป็นสีดำทั้งคันเลยแล้วก็หน้าจอกลางขนาด 12.4 นิ้ว นะที่มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายนั่นเองไม่ต้องใช้สาย นะครับติดตั้งแบบไร้สายไปเลยนี่กดเข้ามานะฮะ Apple CarPlay Android Auto ต่อบลูทูธนะลิงก์ Wi-Fi ไร้สายเลยพอต่อเสร็จปุ๊บพวก map ต่างๆของมือถือแอปพลิเคชันที่ถูกอนุญาตก็จะมาขึ้นที่หน้าจอกลางแบบนี้นะครับตัวหน้าจอเนี่ยเป็น touch screen นะฟังก์ชันกล้อง 360 นะกดดูวิวต่างๆพวกนี้มีให้เลือกใช้นะจะดูด้านไหนของกล้องนะพี่ก็กดเลือกเอาแล้วกันนะครับชอบแบบไหนนะ นี่แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆของตัวรถนะครับ พี่ไปโดนกล้องอะ การตั้งค่าอื่นของตัวรถเนาะเลือกออโต้โฮนะหน้าจอแบบย่อต่างๆระบบช่วยเหลือการขับขี่ นะสามารถตั้งได้นะการล็อกความเร็วแปรผันเรื่องของจุดบอดสายตาให้มันตรวจจับไหมออกจากช่องจอดนะเปิดไม่เปิดพวกนี้พี่เลือกได้เลยนะครับเลือกได้อิสระเลยนะกับตัวนี้นะครับหน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะเดี๋ยวก็เปิดแอร์ให้ นี่แล้วก็เมื่อกี้ที่ก็บอกใช่ไหมอุณหภูมิมันต่ำสุด เห็นไหม 15.5 องศา นะฮะคุณผู้ชมไปเล่นรถของคุณผู้ชมดูนะครับว่ามันอุณหภูมิเท่าไหร่นี่คือรถ Ford เกิดจากที่เขาอธิบายไปตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับมันทำงานได้แบบนี้ ปิดนิดนึงแล้วก็ตรงนี้ยังมี จุดชาร์จให้ด้วยนะครับจุดชาร์จตรงนี้เป็น wireless charge นะแล้วก็มี Type C Type A ก็รองรับการชาร์จทุกอุปกรณ์แล้วกันนะครับเอามาในรถเนี่ยก็ชาร์จได้หมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ตัวรถมีไฟ ambient ด้วย มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ด้านล่างสุดนะครับนี่ไฟตกแต่งห้องโดยสารเนี่ยกดเปิดนะฮะติดแล้ว เห็นไหม มีไฟ ambient ในรถให้อีกนะครับราคา1.7 ล้าน นะฟังก์ชันได้ครบๆนะครับแล้วก็ลำโพงเนี่ย10 จุดแล้วก็ แอร์แบ็กนะพี่ได้แอร์แบ็กไปอีก7ลูกนะครับมีตรงหัวเข่าตรงนี้ให้ด้วยนะกล้องมองหลังนะตัดแสงอัตโนมัตินะครับตัว moonroof sunroof เป็นไฟฟ้า นะฮะมีให้ใช้ แบบนี้นะ moonroof ไฟฟ้าเปิดยาวๆไปเลยนะเปิดสุดก็ feel การขับขี่ก็โปร่งขึ้นห้องโดยสารจะดูโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับคนที่ไปเที่ยวด้วยนะคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าลูกๆหลานๆเนี่ยเขาจะชอบฟังก์ชันนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้การเดินทางเนี่ยมันมีความสนุกมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ปิดไปนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับสี่ทิศทาง รถคันเบลเลอร์เลยนะก็หมุนมือเดียว นะครับง่ายๆแบบนี้เลยควบคุมด้วยไฟฟ้าขับง่ายขับที่ความเร็วก็มีความนิ่งนะครับขับช้าๆก็ควบคุมง่ายพวงมาลัยมีความเบานั่นเองนะฮะนี่คือตัวไทเทเนียมนะครับจาก Ford นะตัว Everest นะฮะเดี๋ยวไปสรุปกันด้านหน้าครับ จบไปนะครับในรุ่นของ Everest Titanium 4x2 นะแต่งเป็นแพนด้าลงชุดสุลต่านโหลดลงไปใส่เบรกเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้ครบจบหล่อๆแบบนี้นะครับพี่ๆที่สนใจคุณผู้ชมที่สนใจอยากซื้อรถนะก็ติดต่อก็ไม่ได้นะที่เบอร์โทรด้านล่างก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับทีมทรูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วมีการแต่งรถแบบนี้ทุกวันงั้นเชื่อมือได้นะครับการแต่งการเก็บทรงต่างๆนะครับมันจะจบที่เดียวเลยนะที่เกษตรนวมินทร์นะครับที่ GT กอล์ฟตะวันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ